เออสิได้ขึ้นไล่แต่ละเทื่อนี่พี่น้องเอ้ย พออยากพากข่อย หมุนอยู่ติ้วติ้ว พี่น้องก็สิ พี่ใส่กระเป๋าพี่ฮะ ฮะ อืม แก่แม่งค่อยแก่บักทึกบัน เขาเมื่อ กิน เขามาสวนข่อยบ่เจ้า มาสวนข่อยที่เจ้า บักน้อยๆก็แม่นกินน้ำกันก็ได้ เอาเกลือไปใส่น้ำ ไหน ยังไงวะเจ๋งๆค่ะนะ อย่าตามภาษาพี่น้องเอ้ยธรรมชาติธรรมชาติเด้อนี่เด้อ เหลือบ่กี่ต้น ปลูกอยู่ปลูกกินไปสละ หาได้กิน หาบ่ได้กินแล้วอยู่บ่ยืน นั่นล่ะ มันหมุนติ้วๆจังซี่ละยายเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ข่อยก็แก้บ่ได้นะมันมีหมุน อันหน้าคักๆพี่น้องน้ำไหลมาฮอดพี่ บ่เข้าร่อง บ่เข้าร่องยาง ดีค่ะยายวอเอ้ยสัญญาณก็บ่ค่อยมียายเอ้ยยาย จักสิเฮ็ดจังไหนข่อยก็ได้ ข่อยละพ่ออยากฮ้องพ่ออยากไห้ ไปบอกไปเรียนน่ะมักเมื่อยบ่ บ่แม่นเจ้าอันไปเรียนเองแกน้อย แกน้อยยายนุ่งก็สิหายคอเจ้าแล้วบาดนี้ ยายบ่เอ้ย สู่ไปนี่ล่ะเนาะ เก็บบักบกยังว่า อยู่ใต้ห่มบกนี่ล่ะข่อยก็ได้ ดีใจหลายกันว่าหดสวนละม่วนพวนพวนพวน พวน <laughs> ฮะ โอ้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นางนี่เด้อ กดไลค์กดแชร์ยายนี่เด้อ เป็นหยัง สัญญาณมันค่อยดี เลย ข่อยสิบ่รวยบ่จักเทื่อ <laughs> โอ้ย เก็บผักบก อืมอืมอืม นี่ มีดผ่านั่นนั่นนั่นตัวนั้น เก็บมาหน่วยนั่น กว่าจะได้มา ชีวิตลำบาก อยาก
สวัสดีค่ะ
เนี่ยสวัสดีค่ะวะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ทำบักบกนี่ละ เก็บบักบกนี่แล้ว
บิวใจ
ปิวใส่เนาะปิวนี่เนาะปิวปิวแต่ไหนเนาะปิวเก็บบักบกบ่ ปิวเก็บบักบก เพราะนี่ใหญ่ง่ายอินทผลัมข่อยก็ได้ นี่ ยามได้สิใหญ่โอ้ย ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาให้กำลังใจ โอ๊กนี่แหละกับหลานน้อยอย่างนี้ <laughs> บ่ได้หอนบังเต้นแล้วตอนนี้ ทำใจไว้ว่าซั่น อ่าแต่ตอนอยู่ก็ทำตัวเป็นประโยชน์ว่าซั่น นี่เก็บบัก บกนี่เก็บบักบกซะก่อนนี่ ยายบ่ให้นำแล้วเงินนั่นน่ะครับบักหลา
น้ำแดงน้ำ
อืมตั้งน้ำตรงน้ำตรงน้ำซะก่อน เอ้ เปิดเบิ่งนะหาละ เออหาละกระสอบห้ำ เห็นบ่ ฮะ ถือไปโลด ว่า ดึงกันขึ้นพุ่นนะก่อน สะสมเวลาไปสิละ หาไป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  เนาะ อืม เด้อมาเด้อพี่เด้อ โอ้ย ไม่อยากโอ้ยบ๊ายบายละบ่นี่บ๊ายบายละบ่นี่บ๊ายบายละบ่นี่เมื่อละบ่นี่เมื่อละบ่ ได้ขนมเมื่อละบ่ครับ โอ้ ม่วนหลายหดจวนนี่น้ำมักเล่นน้ำคักคัก เห็นน้ำแล้วปันเห็นพ่อเห็นแม่เพิ่น โลนึงก็ห้าสิบบาทเพิ่นเก็บโอ้เก็บลูกเก็บใส่
น้ำ
เก็บบ่ครับ พี่น้อง อืม อันนี้คือกันกว่าจะขึ้นได้ ขึ้นขึ้นลงลงก็มี ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ที่มาให้กำลังใจ โอ้ยมองผีก็มีน้ำโอ้มีอัน แห้งละบ่นี่ คือดิ นี่แหละนี่ เก็บปกบกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอ้ย แก้บักตัวน้อยก่อน คัดสันมันสิดิ้น นั่น ไป ทำใจไว้ว่าซั่น อ่าแต่ตอนอยู่ก็ทำตัวเป็นประโยชน์ว่าซั่น นี่เก็บบัก นี่มาอยู่นี่ใต้ห่มบกเป็นยังวะ <laughs> มาอยู่ใต้ห่มบกไปบ้านนี่ มาล่ำอยู่แถวนี่เบิ่งสนอก แนวเพิ่นหมุน หมุนติ้วติ้วอะค่ะ สัญญาณก็ได้ ได้ขนมเมื่อแล้วบ่ครับ บ๊ายบายแล้วบ่บ๊ายบายแล้วบ่เนี่ยบ๊ายบายแล้วบ่นั่น บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน ท่านนี่มาง่ายดอก ปลาคา ปลาคาสองสาม เดียดเอ็มเทียมยามมาเลี้ยงอาบน้ำคือสิบ่หนาว ไผบอกให้ไปเล่นน้ำไผบอกไปเล่นน้ำ ธรรมชาติดีๆเลยนี่ อยู่กับธรรม
บิวใจ
ปิวใส่เนาะปิวนี่เนาะปิวอยู่แต่ไหนเนาะปิวเก็บบักบกบ่ ปิวเก็บบักบก เว้าหยังก็บ่พอสิได้เว้า ความหนึ่งสองความเน็ตก็น่าหาย สัญญาณก็หนี เออ ไปเป็นสุขค่าเครือก่อน ค่อยสิเอาลงมา เน็ตหมุนจ้าแม่นจ้าเว้บ่จ้า เน็ตฉันบ่ดี
บิวใจ
ปิวใส่เนาะปิวนี่เนาะปิวอยู่แต่ไหนเนาะปิวเก็บบักบกบ่ ปิวเก็บบักบก อืม
ครับวันนี้
เอาหน่อยหนึ่งเจ้าน่ะ เอาไปหน่อยหนึ่ง
เอา
ไม่ได้ก็เอาอ่ะไปเอาปีโป้กับยายอุ้ยเด้อไป เอาปีโป้เด้อไป ไปไปปีโป้เด้อไป ปีโป้เด้อไปไป <laughs> มั่วมั่ว <laughs> เล่นไปเล่นมาก็ตกน้ำเว้ย ตกน้ำ เนี่ยละ โอ้ย แดดเอ็มซ้ำเนี่ยมาแรง มาดีแท้เด้พี่น้องเอ้ย แดดเนี่ยมาแรงอาบน้ำคือสิบ่หนาวบัดนี้ <laughs> ได้ขนมเมื่อแล้วบ่ครับ บ๊ายบายแล้วบ่บ๊ายบายแล้วบ่เนี่ยบ๊ายบายแล้วบ่นั่น บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ่เนาะ <laughs> เตรียมตัวเลยได้เดียวนี่ เตรียมตัวไปทางเพิ่น อยู่ทางเฮาก็เฮ็ด ทำใจไว้ว่าซั่น อ่าแต่ตอนอยู่ก็ทำตัวเป็นประโยชน์ว่าซั่น อีเก็บบัก ว่า ดึงกันขึ้นพุ่นนะก่อน สะสมเวลาไปสิละ หาไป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 
ฟิวค่ะ หนูอยู่ปสองค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย เอ้ยเหลือแต่ปลายกุดกระดุดอีกแล้วบาดนี้ โอ้ยเนาะหัวยายพ่อเอ้ย สู่ไปนี่ล่ะเนาะ เก็บบักบกยังว่า อยู่ใต้ห่มบกนี่ล่ะข่อยก็ได้ อ่ะคันเพิ่นตายก็ต่อยอด เฮาก็เอามาปลูกใหม่ แต่เพิ่นบ่เกิด นี่คือชีวิตของต้นไม้เนาะ กอ ขึ้นมาเทิงแต่กอตะไคร้หลายๆเด้อพุ่นน่ะ กอตะไคร้สุดลงพุ่นน่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า อืมอืม อ่า คานแล้วค่ะ <laughs> อ่า ย่านข่อย เฮ็ด หดมื้ออื่นค่อยหดครับ เออมื้อนี้บ่ทันหดครับ พุ่นคันว่าลงหดน้ำไปอีกแล้วไปเหยียบหม้องน้ำหม้องเก่าล่ะ บักบักเมื่อยได้บักเมื่อยเพิ่นนะ เออไปโทษบ่โทษให้เพิ่นได้โทษให้บักเมื่อย